วันนี้แอนชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอร่อยฟินอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเมนูหมึกผัดไข่เค็ม สูตรนี้เข้มข้นอร่อยฟินสุดๆเลยค่ะหมึกที่แอนจะใช้ผัดวันนี้เป็นหมึกกล้วยนะคะ เพราะว่าเนื้อของเขาจะมีความหวานแล้วก็มีความเด้งกรุบๆแอนก็จะนำหมึกมาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็เอาตาหมึกออกด้วยค่ะ หั่นหมึกเสร็จแล้วก็มาหั่นขึ้นช่ายกัน ถ้าเพื่อนๆไม่มีขึ้นช่ายก็ใช้เป็นผักชีก็ได้นะคะ แล้วก็มาหั่นต้นหอมเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ หั่นต้นหอมเสร็จแล้วก็มาหั่นพริกชี้ฟ้าแดงเขียวค่ะ แอนจะหั่นเป็นเฉียงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มาหั่นหอมใหญ่ค่ะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะได้เลย จากนั้นก็มาบุบกระเทียมแล้วก็สับให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มาทำซอสไข่เค็มกันค่ะ แอนจะใช้เฉพาะไข่แดงเค็มนะคะ ใช้ทั้งหมด 4 ลูกด้วยกัน ปรุงรสด้วยน้ำพริกเผา ตามด้วยซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวเล็กน้อย ตามด้วยน้ำตาลทรายพริกไทยป่น เติมน้ำอุ่นลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใช้ช้อนขยำทุกอย่างให้ละลายเข้ากัน ก็จะได้ซอสไข่เค็มแบบเข้มข้นเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะ วัตถุดิบพร้อมแล้วไปตั้งกระทะกันเลยค่ะ แอนเลือกใช้น้ำมันถั่วเหลืองมรกตในการผัดเหมือนเดิมค่ะ น้ำมันร้อนตามด้วยกระเทียมสับผัดให้เหลืองหอม จากนั้นก็ตามด้วยหมึกของเราลงไปได้เลยค่ะ ผัดกระเทียมกับหมึกให้เข้ากัน จากนั้นก็ตามด้วยหอมใหญ่ลงไปได้เลย ผัดแค่พอหมึกสะดุ้งสะดุ้งพอนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสไข่เค็มของเราลงไปได้เลยค่ะ ซอสไข่แดงเค็มสูตรนี้เข้มข้นอร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าอยากให้มีน้ำคลุกคลิกหน่อยๆก็เติมน้ำลงไปได้ค่ะ ผัดจนหมึกสุกแอนก็จะปิดท้ายด้วยขึ้นช่ายต้นหอมแล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ ผัดให้เข้ากันแค่นี้หมึกผัดไข่เค็มอร่อยๆก็เสร็จแล้วค่ะ ที่สำคัญใช้น้ำมันถั่วเหลืองมรกตในการผัดใส่ทุกหยดได้มาตรฐานไม่เป็นไข และก็ยังมีโอเมก้า 369 รวมถึงมีวิตามินอ e ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพื่อนๆก็ลองนำสูตรหมึกผัดไข่เค็มสูตรนี้ไปทำทานดูนะคะ รับประกันอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ